สวัสดีค่ะวันนี้น้องยีน่าจะมาทำ อะไรนะ
ทำการทดลองเรื่องอะไรคะ
พริกไทยหนีน้ำ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองมีอะไรบ้าง
มีน้ำเปล่าก็
ฉุนพริกไทยฉุนพริกไทยอันนั้นอะไรคะถ้วยสีเขียว
คือฟองสบู่ล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานอันนี้คือพริกไทยเหม็นพริกไทยเหม็น
พริกไทย เดี๋ยวต้องเทพริกไทยใส่น้ำใช่ไหม
พริกไทยใส่น้ำก่อนและต่อไปก็เอานิ้วมาจิ้มก็
อย่าเพิ่ง
จิ้มใส่พริกไทย
เอาพริกไทยใส่น้ำสิ
แล้วก็พริกไทยจะหนีออกจากบวนตรงนี้
ลองดู
พริกไทย เทให้หมดเลยนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
อย่างเงี้ย
ลองเอานิ้ว จิ้มก่อนใช่ไหมจิ้มก่อนไหม
ไม่อยากจิ้มก่อนให้มันกว้างๆค่อยเอา นิ้ว
ลองจิ้มดูซิเป็นยังไงมันหนีน้ำไหมถ้าเรายังไม่จุ่ม
จิ้ม
น้ำยาลองดูก่อนค่ะ
โอเค 1 2 3โอเค
โอเคค่ะ
กด
ข้างไหนดี
ข้างนี้ก็แล้วกัน
จิ้มเลย
จิ้มนิดเดียวนะ
จิ้มนิดเดียวค่ะ เป็นไงคะ
อู้ไม่
ติดนิ้วขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
อีกข้างหนึ่งเอาจุ่ม น้ำยาล้างจานจุ่มให้ทั่ว โอ้ เห็นไหมพริกไทยหนีออกไปหมดแล้ว
จริงค่ะ
ป้าลองสิ
ค่ะ
จุ่มนี้ แตะเบาๆ
ใส่เหนียวหมดเลย ดูพริกไทยป๊าป๊า พริกไทยกลายเป็นน้ำเลยอ่ะพริกไทยกลายเป็นน้ำพริกไทย
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ฟองสบู่ดีกว่า โอเค ป๊าหนูจิ้มลงไปนะ นี่ไง พอหนูคนมันจะเป็นรูปศีรษะเนี่ยมันออกเป็นหมดเลยมันไม่ขนาดหนูยังจิ้มตรงนี้มันออกไปหมดเลยเพราะว่าอันนี้คือทดลองนะ เนี่ยตรงนี้ไงมัน หนูจิ้มตรงนี้ใช่ไหมมันก็ออกหมดกว้างอยู่เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าแสดงว่ามันออกหนีทั้งหมดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่อิฐจากไม้นะ มันคือน้ำเปล่าเราใส่พริกใส่เสร็จก็เอานิ้วมาจิ้ เนี่ย นี้ ฟองสบู่ก็นี่ไง เอามันออกเลยอ่ะ
โอเค เสร็จแล้ว พอแล้วค่ะ ตาไปล้างจาน
สนุกเลยอ่ะ ผลการทดลองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย